ซ้อนคลิปเป็นช่องๆเท่ๆสวยๆแบบนี้ตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับเราไปที่แอป Wink ของเราได้เลยครับจิ้มจึงเข้าไปนะครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับจิ้มจึงเข้าไปตรงนี้นะครับผมได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับให้เราเพิ่มเข้ามาเลยครับหนึ่งครับ สองครับสามครับสี่ตัวครับ จึงอีกตัวหนึ่งครับสี่แล้วทีนี้มาดูข้างๆตรงนี้นะครับข้างๆคำว่าเริ่มมันจะมีรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับข้างๆกันนะจิ้มเข้าไปเลยครับจึง เขาบอกว่ากำลังประมวลผลเราก็รอสักครู่นี่ครับก็คลิปของเราก็จะมาซ้อนกันแบบนี้คราวนี้นะครับให้เรามาดูตรงนี้ครับคำว่าแม่แบบนะอย่าเพิ่งไปดูอย่างอื่นนะครับ จึงครับแม่แบบก่อน แล้วเราจะให้คลิปของเรามีขนาดเท่าไหร่ล่ะครับอันนี้เก้าส่วนสิบหกทั่วไปเนาะแนวตั้งดูนะครับสามส่วนสี่อันนี้ก็จะเป็นแบนหน่อยนะครับนี่ นี่ไซส์มันมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็จะมีรูปร่างให้เราเลือกนะครับดูก่อนนะสี่ต่อสามแล้วก็จะมีรูปร่างให้เราเลือกแบบนี้อ่ะของเราจะทำเก้าส่วนสิบหกนะครับอ่ามีรูปร่างอื่นๆไหมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสี่ ห้า หกรูปร่าง เฮ้ยมีหลายมีหลายมีหลาย มีหลายมีหลายนี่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 มีเยอะเลยนี่เลื่อนเลื่อนดู <laughs> เอ๊ะผมว่าผมลองอันนี้ดูสิ ตึงโอ้ยแบบนี้แบบนี้เก้าส่วนสิบหกนี่อย่างนี้ เก้าส่วนสิบหกรูปแบบนี้อือ อ่านี่ครับ รูปแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็คลิปใหญ่อันหนึ่งลองอันนี้สิ เอ้ยอันนี้ก็เท่ดีเว้ยอันนี้ก็เท่ดีเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ตามนี้เลยคราวนี้เราสามารถย้ายได้ไหมลองดูครับ ย้ายได้ไหม จึงสลับได้เลยครับดูดิอยากให้อะไรอยู่ตรงไหนสลับเลยครับอืม ง่ายไหมผมจะเอานี้ไว้ตรงนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวนะขอเพลย์ดูนิดหนึ่งก่อนสวยไหม โอเคเดี๋ยวสลับคืนสลับคืนไม่สวย อันนี้มันควรจะอยู่ด้านบน อืม นะครับอันนี้ควรอยู่ด้านบนถูกแล้วควรอยู่นี้ เดี๋ยวจัดนิดนึงขยับนิดนึง ขยับได้ด้วยนะครับขยับได้นะขยับได้ เออขยับได้ ก็ยังชั่วหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ครับ อืม อันนี้ขยับนี่หน่อยอ่านี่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 อย่างนี้ ขยับได้ขยายได้ไหมลองดูสิเฮ้ยขยายได้จัดจัดระเบียบได้เลย จัดระเบียบได้เลยครับจัดระเบียบได้เลยเออนี่ อย่างนี้เจ๋งกว่าเว้ยเอออันนี้จัดระเบียบหน่อย <laughs> ส่วนอันนี้เหรออันนี้อันนี้เดี๋ยวนะขยายนิดนึงที่ อืม เจ๋งไหมอ่าเนี่ยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเราติ๊กถูกเข้าไปเลย ปั๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ขยับมาซ้ายหน่อย อันนี้ ขยายหน่อยดิขยายแล้วก็ขยับขวานิดนึงดิอยากให้เห็นเลนส์เต็มๆนี่ครับ ง่ายดายครับง่ายดายติ๊กถูกเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยเลยเห็นไหม อ่าเครื่องมืออื่นๆก็ง่ายๆครับการใส่กรอบเข้าไปจะใส่กรอบเข้าไปไหมนะ ดูกรอบสิอ่ากรอบเป็นแบบนี้กรอบในกรอบในจะใส่ไหมกรอบใน เฮ้ยใส่กรอบในด้วยได้ด้วยใช่ไหมเท่ว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนรูปแบบหน่อยใช้แบบนี้ ใช้อันนี้แล้วกันเอออันนี้ใส่กรอบในเข้าไปนะครับ อืมเดี๋ยวติ๊กถูกเข้าไปนะเดี๋ยวใส่กรอบหน่อยใส่กรอบเปลี่ยนสีกรอบหน่อยสิ ให้มันสีแบบ แหมอันนี้มันสีน้ำตาลใช่ไหมเดี๋ยวไล่โทนหน่อย วุ้ยกรอบสีดำสวยนะ เออกรอบสีดำดูดุดีครับ อ่า เรียบร้อยเลยครับจะใส่กรอบนอกไหม กรอบนอกสักหน่อยกรอบในด้วยอู้ง่ายเลยไหม อืมใส่กรอบตัดเวลาได้นะครับตัดช่วงได้จะเอาแค่ไหน อืมแต่ละคลิปนะครับตัดได้นี่ตัดทีละคลิปเลยจะเอามันสั้นมันยาวแค่ไหนตัดทีละคลิปไป ว้าวเลยว้าวนะครับอันนี้ตัดยืดหดเนาะง่ายๆนะไม่ต้องมีอะไรยากนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ดนตรีได้นะใส่เสียงดนตรีได้ นี่ดนตรีก็มีให้เราเลือก โอ้เอานี้แหละอ่ะใส่เข้าไปก่อน ตึกเข้าไปก่อนนี่มาแล้วเอ้ดูสิ เยี่ยมเลยครับทีนี้เราจะเซฟแล้วนะครับให้เรามาจิ้มที่จุดสามจุดด้านบนก่อนนะจะเซฟคลิปบันทึกคลิปที่ความละเอียดเท่าไหร่ใส่เลยครับจะ สอง เค สี่ เค ไหมโอ้ เอช ดี ก็พอแล้วครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์พอ frame rate สามสิบพอแล้วครับ นะครับหลังจากนั้นก็จิ้มเลยครับบันทึกไปยังอัลบั้มเลย เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยนะครับปิดไปนะครับไปดูที่รูปภาพซิมาอย่างมาแล้วครับนี่ครับ ฟังเสียงสิ อืมเป๊ะครับ อ่า เจ๋งเวอร์นะครับ <laughs> นำไปปรับใช้กันนะครับอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ